หูฟังราคาหลักร้อยที่ให้ระบบเสียง 7.1 และไมค์ที่โคตรชัด สวัสดีเพื่อนวันนี้เราอยู่กับ Neolution Esport Gaming ของคนไทยที่จะผลักดันวงการ Esport สู่ระดับโลก วันนี้เราอยู่กับหูฟังรุ่น Cyclops ที่มีราคาเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้น มาดูกันว่า 690 บาทมีหน้าตาเป็นยังไง เนี่ยผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือทั้งสองข้างเนี่ยสามารถปรับระดับได้อีกทีหนึ่งแบบนี้นะผม หูทั้งสองข้างเนี่ยจะมีความนุ่มไม่ว่าจะเป็นที่คาดหัวด้านบนหรือฟองน้ำที่ครอบหูแบบนี้นะ ขนาดของหูฟังเนี่ยจะอยู่ในขนาดที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงแล้วกันนะค่อนไปทางเล็กเลยนะผมไม่ได้ใหญ่มากสำหรับคนที่ชอบนะผมแล้วไมโครโฟนสามารถปรับระดับได้แบบนี้นะไม่ว่าจะใกล้จะไกลนี่สามารถมันเป็นยางอ่อนๆสามารถปรับได้นะครับผมมาพร้อมไฟ LED สวยสดงดงามแบบนี้ พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นหัวแจ็ค 3.5 มาพร้อมไฟหล่อเลี้ยงแบบ USB Type A แต่เดี๋ยวก่อนเขามีของแถมมาให้ก็คือตัว sound card ตัวนี้ผมไว้ทำอะไรตัว sound card นี้เวลาเพื่อนๆเสียบไปแล้วเนี่ยจะมีไฟขึ้นแบบนี้นะผมไว้ปรับระดับนะผมปรับระดับของหูฟังจาก 2.0 Channel เป็น 7.1 Channel คือ 2.0 น่ะมันจะให้มิติของเสียงแบบว่าแบนๆ2มิติได้ยินโอเคได้ยินแบบว่าซ้ายขวาปกติเท่ากันแต่เกิดเพื่อนๆกด 7.1 ตัวนี้มันจะแยกหลายมิติมากขึ้นซ้ายขวาหน้าหลังใกล้หรือไกลนะผมเพียงแค่เสียบ sound card ตัวนี้ นอกจากนี้ผม sound card ตัวนี้นะผมยังเพิ่มเสียงลดเสียงได้ผมปิดเปิดไมค์ได้และที่สำคัญไปกว่านั้นใครมีแฟน feel แฟน feel เพื่อนนะผมสามารถเสียบหูฟังเพิ่มตรงนี้ฟังพร้อมกันได้อีกนะผม <laughs> โคตรเจ๋งแจ๋วแล้วก็ของแถมอีกอันหนึ่งนะก็คือหัวแจ็คแยกแบบนี้นะผมสีเขียวก็คือเรื่องเสียงสีชมพูแบบนี้ก็คือเรื่องไมโครโฟนนะอันนี้แถมไปในกล่องเรียกว่าของแถมเนี่ยจุกๆกันเลยเรียกได้ว่าฟังก์ชันต่างๆอ่ะผมไปแบบรวดเร็วแล้วกันเพราะว่าหูฟังราคาเนี้ย คุณภาพเรื่องเสียงและเรื่องไมค์ที่เพื่อนๆได้เนี่ยวันนี้เราจะมา test ให้ดูไปฟังเรื่องเสียงก่อนเลยผมจะใส่ไมโครโฟนไว้ตรงนี้นะแล้วผมก็จะปิดหูฟังแบบนี้
ลาขอ ให้เธอมีกันอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน เพราะเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อดีแค่ได้อยู่ตรงนี้ก็ดีต่อใจไม่เคยต้องการอะไร ฉันได้มีกันอยู่ตรงเวลาที่อยู่กับเธอมันได้ต่อดี
โอ้โห นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่หูฟังเองนะ ผมยังได้ยินเลยว่าถึงท่อนไหนแล้ว และนี่คือเสียงไมโครโฟนราคา 5,000 ที่ติดอยู่บนคอแบบนี้ ผมจะปรับไปไมโครโฟนราคา 690 บาทภายใน 3 2 และ 1อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมและนี่เป็นเสียงไมโครโฟนจากหูฟังรุ่น Cyclops ดีไม่ดีพิจารณาเอาผม แต่ส่วนตัวผมว่าราคาเนี้ยได้เสียงขนาดเนี้ยดีเวอร์วังนะเพื่อนเดี๋ยวผมลองขอให้ดู <laughs> ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวกลับไปเป็นปกติกัน และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของหูฟังรุ่น Cyclops ราคา 690 บาท ผมมองว่าโคตรคุ้มเลยนะเพื่อนได้เสียงขนาดนี้ได้ความชัดของไมโครโฟนขนาดนี้ หากใครสนใจเนี่ย แล้วกลัวเรื่องอะไรเนี่ย ใช้ไปยาวๆ เพราะว่าประกันถึง 2 ปีเต็มๆนะเพื่อนนะ หากใครสนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะทักเรามาตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้หากใครชอบคลิปนี้นะผมสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราได้ครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไร product คืออะไรนะผมสามารถกดติดตามเราไว้ได้ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าวันนี้ Neolution Esport ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ